อ่าของแม่บายศรีงวดวันที่หนึ่งเมษายน
อะไร
เพราะ เอฟ ซี บอกให้ตามเยอะแล้วก็
รัฐบาลไทย
กัน
อันนี้เพิ่นห้อยไว้หันละ
ปูไห่มนทกาเป็นคนยกงวดก่อนอ่ะห้าแปดเจ็ดเอฟ
เออ นั่นแหละ
ซี เห็นหลายเพิ่นกั
มันแตกทั้งไทยและลาว
ค่ะ
ลาวนั่นแตกสามตัว
เพิ่นก็เลยให้ตามหลายบัดนี้
เพิ่นเลยให้ตามหลาย
ปู่ก็เลยบอกว่าเบิ่งแม่ใบสีเด้อ
ค่ะ
ในเมื่อเพิ่นให้ลาวแล้วไทยก็ยังอยู่
ค่ะ
อยู่หั่นละ
นี่ปู่สถานธรรมก็เลยให้แอดมินนะคะเป็นสะพานบุญถือนะคะถือตัวเลขโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะได้แนวทางของแม่
มาได้เลยค่ะ
มันดังไหม
บายสี
แนวทางอยู่ของแม่บายศรีนำ คือเพิ่นมาฝากไว้แล้ว มนทการก็สิถือให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า
วันนี้ไปเบิ่งพุ่น
เอาถ้าเอา
แนวทางของแม่บายสี
แชร์นะครับผม
แม่ใบสี
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมคนละไลค์คนละแชร์
ที่ทุกคนนะคะที่ทุกคนให้
ต้องย้ายไป
มีดาว
ตาม
นั่งต้องย้ายไปนั่งพุ่น
สองดาวได้นะครับ
ค่ะ
มีดาวสองดาวได้
แต่ว่า
ใบสีเทพใบสีพรหม
นะครับ
เพิ่น
มานางนำแม่บายศรี
แม่แม่บายสีนี่เพิ่นนำบายสี
อืม
มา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 ไหว้เพิ่นเนาะค่ะปูหลังจากที่ได้ลาว
อ่ะ
แล้วก็แนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่
อันนี้เพิ่นมาอันนี้เพิ่นเฮ็ดใบสีคู่
สิบหก
มาฟังเรื่องเล่าวของแม่บายศรีจักหน่อยนะครับ
ใบสีเทพใบสีพรหมมาขึ้นให้ไม้ไว้
หมดบังหัน
ค่ะ อ่ะ
เมษา
ก็แม่นว่า
เลขเพิ่นน่ะไปเบิ่งดีๆเอาไปพูดง่ายเออ
โอ้ไปเบิ้งไปเบิ้งเลขอ๋อ ไป
ให้เฮาเดินน่ะเพิ่นให้หนึ่งเมษาน่ะเห็นบ่น่ะ
นั่นเพิ่นเพิ่นเขียนวันที่ไว้อยู่
มนทการจับแม่นกู
เออ
วันที่หนึ่งเมษาอ่ะ
เลยว่าให้มนทการจับเนาะค่ะเนาะว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ
ท่านใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
กดไลค์กดแชร์
อืม
กดไลค์กดแชร์ให้ทางทีมงานสุขุสุขคนนำ
กดติดตาม
ตาม
เอฟซี นี่ให้ตามเยอะมากเนาะค่ะแล้วเมื่อนั่นนะคะงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมเนาะ
จ้า
ปู่สถานธรรมบอกว่าให้แอดมินพ่อแม่บ่ายสีเพิ่นบ่สะดวกที่จะโชว์ตัวเลขแต่ว่าเพิ่นเขียนให้นะคะเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นบอกว่าให้นะคะให้ถ่ายกันเองปู่สถานธรรมก็เลยให้แอดมินนะคะเป็นสะพานบุญถือนะคะถือตัวเลขโชว์ตัวเลขให้
จ้า
เอฟ ซี ได้ดูนะคะเมื่อนี้มากนะคะกระบอกเสียเที่ยวอีมาได้นะคะได้แนวทางของแม่บาย
มาได้เลยค่ะ
มันดัง
แนวทางของแม่บายสีเพราะว่า
จ้า งวดบางหันเขาปังเล่นบ่ค่ะมนทการ
เพิ่น ห้าแปดเจ็ดถ้าใครได้ดูเนาะ
เขียนเป็นเลขไทยแบบนี้แหล้วเนาะ
อันนั้นไปแล้ว
ค่ะ
อันนั้นแล้วเขาหาแปดเจ็ด
จ้า
แล้วก็รัฐบาลไทย
เล่าให้เขาตรงๆ
รัฐบาลไทยก็
ก็เจ็ดแปด
เลย
เข้า
แปด
แปดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดรัฐบาลไทย
เออเมื่อเมื่อนั่นไปเข้า
เขาเล่าพร้อม
ลาวสามตัว
อืม
สามตัว
ค่ะ
แต่ว่า
แล้ว
อันนี้
ไทยเขาเจ็ดแปด
ก็มาเขาไทยสองตัว
ค่ะแล้วก็มาเขาไทยต่อแปดเจ็ดเจ็ดแปด
โอ้เขาเล่าสามตัวแล้วก็มาเขาไทยสองตัว
อันนี้ก็ไม่แน่นะคะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ
หรอกครับกันรับเอา
อ่ะ แนวทางนะคะอันนี้คือตามที่แอดดูนะคะก็จะเป็นสามตัวนะคะเจ็ดสองสี่นะคะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสี่
ให้ดูดีๆนะแปดกระซีน
ค่ะ
นะเลข
ค่ะแล้วก็
มันเอาหัวเข่าหรือมันเอาหัวออกตัวหนังสือเล่า
สี่ เจ็ด
สี่เจ็ด
แล้วก็สองสี่
สองสี่
แต่ว่าให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะคะ
อ้าวหันมาบัดนี้
ว่าอันนี้คือตามที่แอดเบิงเนาะค่ะ
เอาคืออันนี้เป็น
เป็นลายมือของ
ตัว เป็นลายมือของแม่บายสี
แม่บายสี
แม่ใบสีงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อย
เลขแปดเนี่ยมันเลขสอง
มันเป็นเลขแปดนี่เลข
เลข
คนเล่าวคนเขียนเนี่ยหัวเลขแปดกับหัวเลขสี่มันต่างกัน
เออนี่ นี่นี่นี่ตัวอยู่กลางนี่เป็นเลขแปดนี่
เลขแปดมันมีหยัก
เจ็ดแปดสี่
เออ
หยักไหมเลขสองมันมีหยักเด้
เจ็ดแปดสี่เจ็ดสองสี่แปลงสิบะ
ให้ไปวิเคราะห์เอาเอง
ให้ให้ ให้ เอฟ ซีเบิ่งเอา
วิเคราะห์เอง
เลขสองมันมีหยักได้ข้างหลัง
ถ้าเลขสองมันก็จะไปแบบนี้แต่ว่า
ไปตรง
อืม
ถ้าเลขแปดเลขแปดมันก็ต้องไปแบบนี้ไง
อืมเอา
เฮ้ยบอก
เออมันก็ต้องไปที่ตอนนี้
ก็พิจารณา
เอาพิจารณาเอา
เอา แต่ว่าคันตามสายตา
อืมหัวแต่ว่าแต่ว่าหัวหัวหัวมันเป็นสอง
ตามสายตาก็เจ็ดสองสี่
เอาละโซ่โดนมาเลย
เจ็ดสองสี่แล้วก็สี่สามแล้วก็ สองสี่
สองสี่
อ่ะเอาตามที่ถ้าถ้าตามสายตาแอดมินนะคะแอดมิน
แค่นั้น เป็นเจ็ดสองสี่แล้วก็
ค่ะ
สี่เจ็ดแล้วก็สองสี่แค่นั้น
อ่ะเอาตามนี้เนาะ
ที่จริงสองสี่กับออกออกมาจากสามตัวนั่นแหละแต่แต่เป็นเขียนสองตัวแยกออกมาให้
สี่เจ็ดก็ออกมาจากนั่นล่ะ
เอา
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
โอเคพี่น้องก็
โอเค
เก็บไว้ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งวันที่หนึ่งเมษายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรัฐบาลไทย
แม่บายสี
แม่ใบสีเด้องวดงวดที่แล้วนี่มนตการก็ถือจังซี่ล่ะเข้าถึง
เห็นมันมาน้ำกันเนาะค่ะ
เพื่อนบ้านเข้าถึง
เอฟซี
รัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
อ่ะงวดนี้ก็ บ่แน่ล่ะพี่น้องอาจจะเข้าคือเก่าก็ได้
อ่ะเดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่เดิมนะคะเดี๋ยวถ้าใครจะดูก็
อ่ะเอาไปติด อ่ะ
กลับมาเบิ่งได้เนาะ
ครับอ่ะ
เพราะว่าเพื่อ เอฟ ซี ที่มา เพิ่งก็ได้มาไทย
อยาก อยากให้มนตการถือให้คือเก่านะค่อยถือดีนะถือถือแล้วนะอ๋อเอา
ถือถือแล้วค่ะเมื่อกี้ถือแล้วบัดนี้ก็เอาติดไว้ของเก่าเนาะค่ะ
อ่ะติดไว้หม่องเก่านี่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นติดไว้จังซี่เนาะ
เพราะว่าใครมาก็จะได้เห็นด้วยกัน
แม่นเพิ่นติดไว้ให้เบิ่งแล้ว
นี่
อ่ะคลิปนี้ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่จากทางช่องนะครับ
ทูบมันมีโยมคนว่าขอมือ
ไป
อืม
เศร้านี่ นี่มันแตกนี่เห็นบ่ถ้าแตกแล้วมันปังเห็นไหมนี่
อ๋อ
มันแตกแล้วมันปัง
เอามัดเอาไปไว้หันลูก อืม เพิ่นไปบวช พระมา เพิ่นเลยเอามีโคราชมาถวายเพิ่นก็เลยมาจุดธูปอธิษฐานนำ สองหาหมื่น ก็มาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันหาย
ซองห้าหมื่นเป็นบ่ค่ะอ๋อ
อืม มาแล้ว ตามสัญญา
อ่ะ
ตามที่เว้าไว้
ค่ะ
นะสัจจะเป็นสัจจะ อืม
อ๋อ
มีกัน
เอฟ ซี สิมาบีบเอามือนั้นมือนี้บ่ได้ แล้วก็ช่องต่างๆที่เอาไปลงแล้ว
อ่ะ
บ่แม่นอาตมาเด้อโปรดใช้จักรยานในการรับชม
แจ้ง ค่ะ
ในช่องแอดมินต่างๆเพราะปู่ยังไม่ได้ให้ไป
ค่ะ
ต้องหาหมื่นปู่สถานธรรมบ่ท่านได้ออกไปเด้อ
อ๋อ
อืม
ใครที่นะคะมีช่องปลอมบอกว่าซองห้าหมื่นปู่สถานธรรมงวดวันที่หนึ่งเมษายนถ้ามีหลุดออกไปแสดงว่าไม่ใช่เนาะค่ะปู่เป็นของปลอมเนาะ
มาแมน
เป็นของปลอม
เพราะว่าของปู่จะเปิดให้เปิดวันที่ใดก็ค่ะปู่
สิบสองเมษา
วันที่สิบสอง
สิบสองเมษายนแล้วก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่สิบหกเมษายน
เมษา
อืมถูกต้อง
ครับผม
ถ้าใครว่าหวยซองปู่สถานธรรมวันที่หนึ่งเมษายนนั้นก็คือ ปลอมแน่นอน
ปลอม
ค่ะ
หนากระนายที่แก้นนั่นแหละ นะ
แต่ว่าเพิ่น
ส่วนตัวเลขนั้นไม่ใช่
ค่ะ
โปรดสังเกตด้วยเพราะ
นี่นะคะแจ้งข่าวแจ้งข่าวซองห้าหมื่นปู่สถานธรรมนะคะ
มีภาษาอังกฤษพอ อืม มีที่เดียวมีแห่งเดียวปู่สถานธรรม
เขียนไว้แล้ว
อ่า
ตัวเลขอยู่ในซอง
อ่า
นะคะ แอดก็ยังไม่รู้นะคะก็รอเปิดวันที่สิบสองจะรู้พร้อมกันกับ เอฟ ซี นะคะ
นี่คือซองสามเดือนต่อครั้งที่หลวงปู่เคยพูดกับ ช่องไว้
ค่ะ
ต้องรักษาคำพูดต้องมีสัจจะ
ก็สามเดือนครั้งนะคะ
นะ
แล้วก็จะปล่อยให้ไปเปิดวันที่สิบสองนะคะสิบสองเมษายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแจ้งให้ทราบเพราะว่าตอนนี้ซองห้าหมื่นปู่สถานธรรมมีทุกงวดเลยไม่ใช่นะคะ
อืม เอาละนี่คือซองห้าหมื่นขณะนี้มาแล้ว
ค่ะ
แต่เคยให้โยมไปถึง อุบลแล้วโยมก็สะพายไปถึงอุบล แต่ไปตามหามนทการไม่เจอตามหาตังก็ไม่เจอ
ค่ะ
โยมคนนั้น ซึ่งเป็นเศรษฐีนั้นท่านก็เอากลับคืนมาเหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
อืม เศรษฐีเมืองอุบล นะ คนใจบุญ
ค่ะ
ได้สะพายไปถึงอุบลถึง สกลนครถึงกาฬสินธุ์นั่นแหละ
ค่ะ
นะแต่เขาก็เอากลับมาเหมือนเดิมเพราะเขาติดตามหามนทการและตังตังไม่เจอ
ค่ะ
ต่าง
แค่นั้นเอง อ่ะ
อ่ะ
ขณะนี้ก็มาแล้วเก็บไว้เออรอ
เดี๋ยวเรารอนะคะ แจ้งให้ทราบนะคะถ้าใครเห็นว่าซองห้าหมื่นปู่สถานธรรมนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนั้นไม่ใช่นะคะไม่มีนะคะ
อืม อืม
รอวันที่สิบสองนะคะเปิดซองวันที่สิบสอง
สิบสอง
อืม
นะคะเมษายนจะรู้ พร้อมกันนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับแนวทาง
อ่า ถ้าเห็นในในในคลิปนั้นถ้าเป็นมนทการเอาซองห้าหมื่นไปเปิดหนึ่งเมษาไม่ใช่
เพจปลอม ค่ะเป็นปลอมนะคะ
อ่า
เพราะว่าแนวทางของปู่ซองห้าหมื่นจะมีงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนเนาะค่ะปู่
อืม
อ่ะแจ้งให้ทราบนะคะ เขียนไว้ให้นะคะเอฟซี
อันนี้ไทยนะนี่
พากัน
ค่ะ
อันนี้ไทย
ไลฟ์สดอยู่เลย
อย่าสับสนนะถ้าสับสนแล้วไม่ได้อะไร
อ่ะ เป็นแนวทาง แม่บายศรีนะคะ นี้จะเป็นรัฐบาลไทยนะคะสังเกตดูนะคะจะเป็นเลข
ใช่ ตามหน้าหน้าบ้านหลักกิโล
แต่ว่าถ้าให้แอดแปลนะคะแอดจะเป็นเลขเจ็ดนะคะเจ็ดสองสี่
ต้องปักกวาดดีๆไหม หาแนวไปคล้องดีๆ
สี่เจ็ดแล้วก็
เออ
พวงมาลัยไปห้อย
สองสี่นะคะ
เออคล้องสวยพวกมาอะไรจะไปคล้องไหมเอา
อ่ายังไงก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขแนวทาง
ไอ้แกมันบ่บอกปากบ่ตีน บุญมันกลับไปไล่สวดเอา
ทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะแอดก็เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะคะ
บอกก็ว่าเขาแกนเขาแล้วมา
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางวันนี้ที่แอดนะคะตามให้นะคะ อ่าเฮงเฮงปังปังทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ในมือนี้เฮาสิได้